ได้ยินเสียงเพลงแบบตรงนั้น
ฝากด้วยนะฮะ ได้ยินเพลงไหมฮะ
ได้นะครับ
ได้ยินครับ
ฉันควรทำอย่างไร เมื่อเธอมาเปลี่ยนไป รับรู้ว่าเธอมีใคร อีกคนที่ไม่ใช่ฉัน ฝันที่มีก่อนนั้น รอยยิ้มที่เคยให้กัน เหมือนว่ามันได้หายไปกับใจที่ดูเฉยชา และก็รู้ว่าเธอต้องการจะไปถ้าหากว่าเธอเลือกเขาฉันเองก็พร้อมเข้าใจ คงจะไม่ฝืนและไม่ฉุดไม่รั้ง ที่จริงข้างในแทบจะยืนไม่ไหว อยากให้ได้เห็นว่าเธอไหนก็จะรอแม้สิ่งที่ฉันให้ไปบังเอิญว่าเธอไม่ได้ขอ มีแค่คำคำเดียวเท่านั้นที่ยังฉุดฉันไม่ให้ไป คำว่ารักเธอ ต่อให้ต้องโดนเธอทำให้ใจเจ็บช้ำสักแค่ไหน ก็จะยอม ถ้าต้องเจ็บก็เพราะรักเธอ ต่อให้ต้องร้องไห้จนจะไม่เหลือน้ำตาถึงใครจะมอง ว่าเธอใจร้าย แต่ฉันจะทำให้เธอพอใจ ขอแค่เพียงไม่ให้เธอไป ก็พอ
อื้อหือ เชี่ย
และก็รู้ว่าเธอต้องการจะไปถ้าหากว่าเธอเลือกเขาฉันเองก็พร้อมเข้าใจ คงจะไม่ฝืนและไม่ฉุดไม่รั้งทั้งที่จริงข้างในแทบจะยืนไม่ไหวแต่อยากให้ได้เห็นว่านานแค่ไหนก็จะรอแม้สิ่งที่ฉันให้ไปบังเอิญว่าเธอไม่ได้ขอ แค่คำคำเดียวเท่านั้นที่ยังฉุดฉันไม่ให้ไป คำว่ารักเธอ
อื้อหือ
ต่อให้ต้องโดนเธอทำให้ใจเจ็บช้ำสักแค่ไหน ก็จะยอม ถ้าต้องเจ็บก็เพราะรักเธอ ต่อให้ต้องร้องไห้จนจะไม่เหลือน้ำตาถึงใครจะมอง ว่าเธอใจร้าย คือคำว่ารักเธอ ต่อให้ต้องโดนเธอทำให้ใจเจ็บช้ำสักแค่ไหน ก็จะยอมโอ้ ถ้าต้องเจ็บก็เพราะรักเธอ
ไหนพี่อยู่ไหนวะ
ต่อให้ต้องร้องไห้จนจะไม่เหลือน้ำตาถึงใครจะมอง
ไหน
ว่าเธอใจร้าย แต่ฉันจะทำให้เธอพอใจ ขอเพียงแค่ไม่ให้เธอไป
คนน้อยอะไรนี่คนร้อยกว่าแล้วนะไอ้เหี้ยคนเป็นร้อยแล้วนะที่เนี้ย
ก็พอ
อันนี้คือคนเป็นร้อยแล้วนะ
ขอบคุณฮะ
สุดยอดนะ
ยอดครับ
ขอบคุณฮะ
อืม
ครับ
ดิวดิ
อ่าลุงเสียงเปลี่ยนนะลุงนะ
โอ้ขอบคุณฮะ
โอ้โห มือมีมีคน
ขอบคุณ
มีเสียเปด้วยเฮ้ย
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ
โอ้โห เป็นไงบ้างครับผมความรู้สึกที่ได้ร้องเพลงฮะ
โอ้ตื่นเต้นจังเลยฮะโอ้ขอบคุณฮะ
โอ้
โอ้โห
ไอ้มีตื่นเต้นแต่ร้องไม่ออก
อืม
อ่าอันนี้ผมผมลุงลุงเชื่อลุงเชื่อลุงเชื่อ
อืมผมเชื่ออย่างนั้นเหมือนกันครับ
อ่ากรรมการครับผมมีอะไรอ่า
<laughs>
เอ่อ
มีอะไรจะบอกไหมฮะ
ผมคิดว่าน้องเขาแม่นเรื่องตัวโน้ตครับคุณบิกิน โน้ตคือโน้ตเขาเป๊ะมากเลยแล้วก็อีกอีกหนึ่งสิ่งที่ที่อยากให้ที่คือเหมือนเขาตื่นเต้น
พี่หัวฟ้าครับ
ยังมีความตื่นเต้นไปอะไรอย่างเงี้ยก็แต่คิดว่าโอเครวมๆโอเคนะครับ
พี่ส้มจอเอ๊ะส้ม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 อะไรนะ
อ่าทางคุณลุงใครว่าไงบ้างครับ
ก็ น้องก็อย่างที่บอกไปครับน้องเขาดูตื่นเต้นผมเคยฟังน้องเขาร้องบ่อยครับคือผมรู้สึกว่าการขึ้นเวทีของน้องเขา ดูตื่นเต้นแต่ก็ฟังแล้วก็เพลินดีครับก็ ถือว่าทำดีได้มากมากๆเลยนะครับ
อืมค่ะ
หลานสะใภ้ของผมนะครับผม
โอ้
อืม
อันแน่
ขอบคุณนะคะ
อันแน่
พี่บอกแปลกๆนะ
แต่ส่วนของผมผมคิดว่าอ่าเรื่องน้ำเสียงอาจจะมีสั่นแบบสั่นนิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยเมื่อคืนร้องคนเยอะจังเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับผมว่าอาจจะตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะน้ำเสียงสั่นนะ
แต่ความ
แต่โดยโดยรวมโอเคครับโดยรวมโอเคอยู่
อืม